นะครับเมื่อเช้าโอ้โห ดุเดือดครับพี่หนุ่มกรรชัยนะครับนะสอบสวนกลางนะแล้วก็ผมนะครับนะประสานทางท่านสอบสวนท่านจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการสอบสวนกลางบุกไปจับนะครับคนแอบอ้างโหนกระแส แอบอ้างยังไงโหเป็นมิจฉาชีพที่ น่ากลัวมากนะครับหลอกคนนะครับหลอกคนว่าเดี๋ยวจะพาไปออกรายการโหนกระแสนะครับแล้วก็ว่าปักเบ็ดต่างล่อไว้ตามโซเชียลต่างๆนะครับหลังจากปักเบ็ดล่อในโซเชียลต่างๆเนี่ยมีคนหลงเชื่อบางคนเสียหายมากกว่า 300,000 เสีย 300,000 บาทนะครับหลอกเงิน 300,000 หลอกเงิน 30,000 20,000 50,000 โอ้ยหลอกเยอะแยะมากครับนะเมื่อเช้าเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกจับได้แล้วแต่ยังไม่จบนะครับตอนนี้ขยายผลต่อครับจะไปจับ เขาเรียกว่าจะไปเอาอีกคนหนึ่งมาแล้วกันนะจับได้ไม่ได้ไม่รู้แต่เดี๋ยวไปเชิญอีกท่านหนึ่งมานะครับนะที่อยู่ในกระบวนการด้วยนะซึ่งมีเลขบัญชีส่งไปทางให้ผู้เสียหายนะก็ตอนนี้นะครับผมขออนุญาตพักเคสสักครู่หนึ่งพักตอนเช้ามาอีกเคสหนึ่งครับนะเคสนี้ก็น่าสงสารต้องมาช่วยน้องอายุ3 ขวบนะครับน้องโดนหนักมากเลยนะครับน้องโดนหนักมากนะใครที่เข้ามาแล้วอยากช่วยสังคมไปกับผมท่านไม่มีอาจจะไม่มีเวลาอาจจะไม่มีทุนทรัพย์แต่มีหัวใจท่านสามารถส่งไปได้เพื่อให้คนที่เขาลำบากอย่างเคสเนี้ยอย่างเคสอื่นๆที่ผ่านๆมานะลำบากเข้าไม่ถึงความช่วยเหลือได้เข้าถึงความช่วยเหลือได้เห็นว่าตรงนี้ช่วยสุดช่วยจริงช่วยเต็มที่นะครับนะแล้วกำลังประสบปัญหาอยู่ก็อยากมาขอความช่วยเหลือบ้างนะส่งต่อความช่วยเหลือไปครับนะวันนี้เป็นเคสของน้อง3 ขวบครับนะน้องเนี่ยอยู่ในการดูแลของคุณแม่นะครับพ่อเลี้ยงแล้วก็คุณตานะครับอยู่ดีๆเนี่ยน้องครับมีรอยช้ำตามตัวตอนนี้ซี่โครงหักครับ ม้ามแตกปอดฉีก3 ขวบนะครับผมเน้นว่า3 ขวบนะครับแล้วก็อาการโคม่า 50-50 อยู่ที่โรงพยาบาลซึ่ง ย่าเนี่ยเป็นคนพาส่งโรงพยาบาลครับแต่ ปัญหาคือแม่บอกกับหมอว่า ไม่ให้ย่าเข้าไปเยี่ยม ไม่คนอื่นเข้าไปเยี่ยมนั่น ซึ่งตอนนี้เขาก็เป็นห่วงแล้วว่าน้องเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะเขาก็เลยไปคุยกับทางคุณหมอนะซึ่งแม่เนี่ยบอกกับทางครอบครัวว่าอ๋อมันเป็นที่มีรอยช้ำตามตัวเนี่ยมันเป็นเพราะโรคเลือดเขาก็เลยถามว่าไอ้โรคเลือดเนี่ยซี่โครงหักได้อย่างไร โรคเลือดทำไมมันถึงซี่โครงหักถูกต้องไหมครับนะ ม้ามแตกได้อย่างไรมันเกิดอะไรขึ้นนะพอเขาฟังจากคุณหมอคุณหมอบอกว่าอ๋อไม่ใช่โรคเลือดนะคะ น้อง น่าจะถูกกระทำมานั่นเขาไปแจ้งความครับ พอเขาไปแจ้งความ ทางแม่ นะ พาผู้ใหญ่มาอ้างว่าเป็นข้าราชการ ให้เขาไปถอนแจ้งความ ผมต้องถามว่าข้าราชการใช้สิทธิ์อะไรในการไปบอกให้คนนั้นคนนี้ถอนแจ้งความ นะถ้าสมมุติเด็ก มีบาดแผลนอนโคม่าอยู่โรงพยาบาล แจ้งความให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยตามหาความจริงให้ว่าใครกระทำน้อง มันไม่ดีเหรอครับทุกคนตอบผมหน่อยว่ามันดีหรือมันไม่ดี นะครับนะอยู่ดีๆท่านมาบอกว่าให้เขาถอนแจ้งความได้อย่างไรนะครับวันนี้ผมประสานทางท่าน รองอธิบดีนะครับกรมกิจการเด็กนะครับและท่านผู้กำกับนะครับนะสภ.คลองหลวงเดี๋ยววันนี้จะช่วยน้องนะครับวันนี้จะช่วยน้องต้องหาความจริงวันนี้นะครับเรื่องของน้องต้องเดินเด็กต้องได้รับการคุ้มครองส่วน หาความจริงเราต้องมาหาความจริงกันครับว่าใครเป็นผู้กระทำน้องน้องโดนได้อย่างไรซึ่งได้ข้อมูลมานะจากทางโรงพยาบาลน้องถูกกระทำมาแล้วรักษาที่โรงพยาบาล5 ครั้งนะครับที่มารู้ว่าถูกกระทำ5 ครั้งเพราะอะไร เพราะ ทาง มีฝั่งนู้นเนี่ยเขามาบอกกับทางย่าหรือป้าเนี่ยว่า หมอเขาไม่รักษาให้นะถ้าไปแจ้งความเนี่ย อ้าวเป็นซะอย่างนั้นไปแต่หมอบอกไม่จริงผ่านมา5 ครั้งแล้วก็รักษาตลอดอ่ะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราไปเลยนะ ถูกไป อ่ะเข้าเลย ถูกไหม ไปละเชิญเชิญเชิญ ขอกระดาษหน่อยได้ไหม มา มา โอเค อ้าว ไป ไป ไปเชิญ รอนานหน่อยเด้อ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า วาร์ปเมื่อเช้าวาร์ปไปเคสของพี่หนุ่มมา เรียบร้อยแล้ว มา สวัสดีจ้าน้องรักไป เชิญเชิญ มา ตอนนี้มีใครติดต่อมาไหมแต่ ยังไม่มีใครติดต่อมาใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเข้าห้องนี้ดีกว่าห้องนี้ดีกว่า ไป มาเชิญ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมา เอาตรงนี้ก่อนนะ มา เอาข้างล่างดีกว่านะมาเชิญ เอาฝั่งไหนหันมานี่หรืออย่างนี้ เอาเสียงเนี้ยมาเชิญจ้ะย่าแม่ป้ามา
เดี๋ยวผมไปเอาไม้ก่อนแป๊บนึง
เขาบอกกับเราว่าเป็นอะไรนะโรคเลือด
โรคเลือดค่ะ
โรคเลือดที่ถึงมีรอยช้ำตามตัว
ใช่ค่ะ เป็นเพราะว่าน้องเลือดจาง ก็เลยมีอาการกำเริบโดยการที่มันเป็นรอยช้ำ
ซี่โครงหักกับแขนหักนี่มันเป็นโรคจางเลือดจางไหมเลือดจางมันเกี่ยวอะไรกับซี่โครงหักวะงง
ไม่ตีไหมพี่หนอนหนึ่ง
ตรงนี้เราก็มาหาความเป็นธรรมให้น้องนะ เด็กทั้งคนก็ต้องช่วยกันนะครับพม.มาแล้ว เดี๋ยวรอสักครู่นะครับนะเดี๋ยวรอสักครู่นะ ตอนนี้อาการของน้องเป็นไงบ้างที่อัปเดตล่าสุด
ตอนนี้ ตอนเมื่อเช้าค่ะก็ยังหนูติดต่อไม่ได้เนาะเพราะว่าทางโรงพยาบาลโทรมาบอกว่าย่า ป้าค่ะติดต่อ ถามอาการน้องไม่ได้แล้วต้องให้เป็นพ่ออย่างเดียวก็อาการเมื่อวานนะคะน้องก็ยังมีไข้อ่อนๆแล้วก็ยังต้องให้
อ๋อ แต่พ่อถามได้ใช่ไหมพ่อถามอาการได้แต่ป้าห้ามถาม
พ่อช่วยหายใจนะคะพ่อโทร ป้าห้ามถามค่ะแต่ติดต่อ
แต่ใครเป็นคนส่งโรงพยาบาลนะย่ากับป้า
ป้า
ไม่ใช่แม่กับตา
แม่เขาค่ะ
อ๋อแม่กับตา
โอเคไหมครับ
แล้วเราได้ไปหาที่โรงพยาบาลไหมได้ไปตามที่โรงพยาบาลไหม
ไปค่ะไป
ไปค่ะ
แต่เราเป็นคนไปแจ้งด้วย
ใช่ค่ะ
ที่เราแจ้งความเพราะ
เห็นน้องมีรอยฟกช้ำดำเขียวตามตัวค่ะ
โอ เค นะ
โอเคนะ ครับผมพี่กันครับวันนี้พาผู้เสียหายเดินทางมาเรื่องอะไรพี่
วันนี้นะครับมาช่วยน้อง3ขวบนะครับทางคุณย่าคุณป้าแล้วก็คุณพ่อเนี่ยขอให้ผมช่วยนะตามหาความจริงหน่อยนะว่าน้อง3ขวบเนี่ยตอนนี้มีอาการโคม่าอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรซึ่งน้องเนี่ยนะครับอยู่ในการดูแลของทางคุณแม่พ่อเลี้ยงแล้วก็คุณตานะครับนะซึ่งน้องเนี่ยตอนนี้มีอาการก็คือซี่โครงหักนะครับปอด ฉีกนะม้ามแตกนะครับแขนหัก นะครับนะแล้วก็มีรอยช้ำเนี่ย ตามตัว เต็มไปหมดเลยนะครับอาการนี่โคม่าหนักเลยนะครับนะซึ่งทางคุณย่าเนี่ย กับคุณป้าเนี่ยก็มีการสอบถาม ว่าเกิดอะไรกับน้อง ซึ่งเขาให้เหตุผลมาว่าที่มีรอยช้ำเนี่ย มันเป็นเพราะโรคเลือดจาง นะครับซึ่ง จากที่เขาไปสอบถามคุณหมอเนี่ยนะครับได้ข้อมูลจากทางคุณหมอเนี่ยซึ่งคุณหมอก็บอกว่ามันไม่ใช่ มีคลิปเสียงด้วยนะคุณหมอบอกว่ามันไม่ใช่เป็นโรคเลือด นะ เขาสงสัยว่าน้องเนี่ยถูกกระทำ ถามว่าซี่โครงหักเนี่ยตั้งคำถามเนี่ยซี่โครงหักเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับโรคเลือดจางเหรอ แขนหักเนี่ย เลือดจางเนี่ยมันเกี่ยวอะไร นะครับนะซึ่งทางคุณย่าคุณป้าเนี่ยฟังแล้วรู้สึกมันแป่งๆ ก็เลยมาจะแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.คลองหลวงนะครับแต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยบอกว่าไม่ได้ ต้องให้ทางคุณแม่มาเป็นคนแจ้งเองถูกไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็ตั้งคำถามกันต่อว่าเอ้าสมมุตินะเด็กเขาอยู่ในการปกครองของทางคุณแม่เนี่ย คุณตาแล้วก็พ่อเลี้ยงเนี่ยแล้วน้องเขามีอาการแบบนี้เนี่ยถ้าสมมุตินะตั้งคำถามถ้าสมมุติมันเกิดการกระทำขึ้นมาจริงๆแล้วถามว่าคนถ้าสมมุตินะเขาเป็นผู้กระทำขึ้นมาจริงๆเนี่ย เขาจะมาแจ้งไหม ตั้งคำถามนะ นะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วมันก็ไม่มีความจำเป็นหรอกที่จะต้องเป็นแม่ทางย่าทางใครก็ได้นะครับคือตอนนี้เราสงสัยเราอยากหาความจริงว่าน้องถูกอะไรนะหลังจากมาลงประจำวันสิ่งที่มันน่าตลกไปกว่านั้นนะทางคุณแม่บอกว่า เนี่ยหมอเขาไม่รักษานะ หมอเขาจะไม่รักษาน้อง ถ้ามาแจ้งความแบบนี้หมอจะไม่รักษา ซึ่งเขาก็ไปถามคุณหมออีกเหมือนกันคุณหมอก็บอกว่าไม่ใช่ไม่เคยพูดตอนนี้ก็รักษาอยู่ก่อนหน้านี้เนี่ยน้องถูกกระทำมาเนี่ยมารักษาที่โรงพยาบาลเนี่ย5 ครั้งเขาก็รักษาให้ทุกครั้งอ่ะ ซึ่งก็ทำให้เขารู้ไปอีกว่าน้องเนี่ยถูกกระทำมาถึง5 ครั้งแล้ว นะซึ่งหลังจากนั้นมันมีเรื่องที่ตลกไปกว่านั้นอีก มี คนที่อ้างตัวเองว่าเป็นข้าราชการ มีคลิปเสียงด้วยนะ เรื่องนี้เนี่ยมันมีข้อมูลเยอะเหมือนกันอ้างว่าตัวเองเป็นข้าราชการมาบอกว่าให้ทางย่าเนี่ย ไปถอนแจ้งความซะ ตั้งคำถามต่อแล้วมันไม่ดีตรงไหนครับกับการที่ย่ากับป้าและพ่อเขาเนี่ย มาให้ตำรวจเนี่ยหาความจริงว่าน้องเนี่ยถูกอะไรใครกระทำ ถูกไหม ท่านใช้สิทธิ์อะไรของการเป็นข้าราชการที่ ให้คนไปถอนแจ้งความเรื่องเด็ก ถูกกระทำล่ะครับ ถูกไหมวันนี้นะครับผมก็เลยประสานนะทางท่านรองอธิบดีนะครับนะกรมกิจการเด็กนะครับแล้วก็ท่านปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมนะครับทางท่านผู้กำกับนะครับสภ.คลองหลวงนะครับให้เข้ามาช่วยเหลือหน่อยมาดูแลเรื่องนี้หน่อยนะครับนะแล้วก็ ทางครอบครัวเนี่ยเขาห่วงเรื่องความปลอดภัยนะเพราะตอนนี้เนี่ยทางแม่เนี่ยเขาไม่ให้ โรงพยาบาลเนี่ยให้ข้อมูลกับย่าแล้วก็ป้านะ จะให้แค่แม่กับพ่อเท่านั้นซึ่งเขาก็กลัวว่าเอ๊ะมัน มีอะไรที่มัน ไม่โปร่งใสหรือเปล่านะก็มาเดี๋ยวเราจะมาหาความจริงกันนะครับวันนี้ ครับ
ขอตัวอย่าง คุณย่าหรือคุณป้า
เอาคุณป้าแล้วกันคุณป้า
ขอบคุณนะครับ
จ้ะ
ป้าอยู่ คุณป้าครับเล่าให้ฟังหน่อยว่าน้องเนี่ยอาศัยอยู่กับตรงนั้นเนี่ยตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมแม่เขากับตากับพ่อเลี้ยงอะ
ใช่ค่ะน้องก็จะอยู่กับฝั่งแม่เขาอะค่ะตั้งแต่น้องเกิดเลย
อืมที่ผ่านมาในการเลี้ยงดูนี่เราเห็นว่าเขาเลี้ยงดูยังไงบ้าง
คือไม่ได้ไปมาหาสู่กันมากค่ะจะรู้แค่เวลาเขาทักมาบอกว่าเออน้องเข้าโรงบาลนะน้องไม่สบายนะก็คือจะโทรมาขอเงินไปพาน้องไปหาหมอบ้างอะไรอย่างงี้ถ้าหนูไม่มีหนูก็เขาก็จะพาน้องเข้าไปที่บ้านแม่ค่ะ บ้านย่าค่ะ
สาเหตุในการป่วยที่มันผ่านมานี่ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของ
สาเหตุ หลักที่เขาบอกอะนะคะก็คือน้องอ้วกตลอดแล้วก็ที่มีรอยช้ำอะค่ะเขาก็จะบอกว่า อาการน้องอะกำเริบจากโรคเลือดจาง
เราเคยไปเยี่ยมหลานไหมครับ
ไม่เคยค่ะเนี่ยหนูอะไปครั้งแรกแต่ว่าทุกครั้งที่น้องเข้าโรงบาลอะค่ะจะเป็นญาติไปเยี่ยมเสมอ
ไป
อาการน้องเป็นยังไงบ้างครับคุณย่าตอนนี้
อาการน้องก็ เหมือนหมอรักษาตามอาการ เพราะว่าหมอก็ฟันธงไม่ได้ว่าน้องถูกกระทำ
อืม
จ้ะ
คือน้องมีรอยเขียวช้ำอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ค่ะ น้องมีรอยเขียวช้ำทุกครั้งที่ย่าไปเยี่ยม
อืม
หมอสงสัยไหมว่าถูกกระทำ
หมอก็สงสัยแต่หมอไม่กล้าฟันธงค่ะ
อืม
อืม
ครั้งล่าสุดที่มันเป็นปัญหาเนี่ยค่ะทำไมอยู่ดีๆเราถึงไปคือแม่เขาส่งโรงพยาบาลเราถึงรู้หรือว่ายังไง
ใช่ค่ะแม่เขาส่งโรงพยาบาลแล้วเขาโทรไปหาป้า ว่าน้องไม่สบาย
อืม
ป้าจะมาไหมหรือว่าย่าจะมาไหมย่าก็ตอบว่ามาขอให้รู้ว่าน้องอยู่โรงพยาบาลไหนเขาก็ตอบว่าอยู่ธรรมศาสตร์
อืม อืม
เราก็เลยไปเราก็ไปเปิดดูตามปกติที่เราเคยไปเยี่ยมหลาน
ครับ
เราก็หารอยฟกช้ำดำเขียวเหมือนเดิมแต่ครั้งนี้มันเยอะมาก
อืม อืม
ย่าก็เลยบอกหมอว่ากลัวเด็กจะไม่รอด
อืม
อืม
ถ้ามีครั้งต่อไป
อืม อาการของน้องเป็นไงบ้างตอนนี้
อาการของน้องอยู่ในห้อง ICU ค่ะ
ครับ
อืม
เพราะอะไรย่าถึงฉุกคิดขึ้นมาว่าอาจจะเป็นเพราะฝีมือของแม่แท้ๆแล้วก็พ่อเลี้ยงแล้วก็ปู่
ย่าก็ไม่ได้ปรักปรำใครนะแต่ว่าย่าคิดว่ารอยอย่างนี้มันน่าจะเป็นรอยของการถูกกระทำมากกว่า
อืม อืม
มันไม่ใช่เป็นรอยของโรคทั่วไปที่จะเกิดขึ้นได้ง่าย
อืม
หลานเราเคยมา หลานอายุเท่าไหร่
3
3 ขวบ
ๆย่า
8 เดือนค่ะ
3 ขวบกว่า
อืม
อืมคือเราเคยพบเห็นการกระทำว่าเขาตีเขาทำร้ายหลานเราบ้างไหม
อืม
เช้าวันหนึ่งที่ก่อนที่เขาจะไปโรงเรียนเขามาหาที่บ้าน
ครับ
ตอนเช้าเลย
อืม
ย่าก็เปิดเสื้อผ้าน้องดูน้องมีรอยแดงมาย่าก็ถามว่าโต้เป็นอะไร เขาก็บอกย่าว่า แม่อ้อตี ย่าก็เลยถามว่าทำไมอ้อมึงตีลูกหนักขนาดนี้เลยเหรอมึงแดงตั้งแต่บ้านมายันบ้านกู
อืม
ก็ยังไม่หายแดงเหรอมันก็บอกว่าพ่อเป็นคนตีมั้งโต้ตามึงเป็นคนตีมั้ง
อืม
ก็แค่นี้
อืม
อืม
ย่าก็เลยสงสัยมาตลอด
แล้วตาเขานี่มีพฤติกรรม ในการ ดูแลหลานแบบแรงๆอย่างงี้ไหม
อันนี้เราก็ไม่ได้สัมผัสใกล้ชิดเขามากเราตอบไม่ได้
ครับ
เราอยากจะรับหลานเรามาอยู่ด้วยไหมคะหรืออยากจะให้เขาอยู่กับแม่เขา
อืม
อยากรับหลานมาอยู่ด้วยเต็มที่เลยค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าอยู่นั่นคิดว่าไม่ปลอดภัยแล้ว
อืม
อืม
เราเคยคุยกับเขาไหมคะว่าเราอยากรับหลานมาอยู่ด้วย
เราเคยคุยแค่บอกว่าเราอยากเอามาเล่นบ้าง
อืม
เอามานอนค้างบ้างเขาก็ปฏิเสธว่าคือมาไม่ได้
อืม ครับ
เราก็ไม่เคยเข้าไปยุ่งก้าวก่ายถ้าเขามาหาที่ตลาดนัดเราก็ให้ตามเหมือนว่าความเหมาะสม
อืม
ให้เงินไปตามความเหมาะสม
อืม
แต่ทุกครั้งที่มาย่าก็ให้ตลอด
เรื่องการที่จะมาแจ้งความวันนั้น ย่าตัดสินใจเดินทางมาแจ้งเอง
ใช่ค่ะเพราะ
เจ้าหน้าที่ว่ายังไง
ย่าคิดว่ามันเป็นครั้งที่สองแล้วมันเยอะขึ้นถ้านานไปกว่านี้มันอาจจะไม่มีอะไรที่ดีกว่านี้ย่าก็เลยตัดสินใจมาแจ้ง
ตำรวจว่าไงบ้างนะครับ
ตำรวจก็ รับแจ้งแล้วก็ไปเอา แม่กับตามาพอดีก็ได้มาอีกคนหนึ่งเพิ่ม
ครับ อืม
แต่เราก็ไม่ได้ลงว่าเราระบุใครว่าใครเป็นคนทำ
อืม
วัตถุประสงค์ที่เรามาแจ้งความคือเราอยากเอาหลานไปอยู่ด้วยหรืออยากดำเนินคดีกับคนที่ทำหลาน
ก็อยากรู้ความจริงว่ามันคืออะไรอยากดำเนินคดี ที่มันถูกต้อง
อืมเขาบอกไหมว่าต้องเป็นแม่ที่ต้องเป็นคนที่จะต้องมาแจ้ง
บอกค่ะ
อืมเรารู้สึกยังไง
เราก็รู้สึกว่าทำไมเราใช้สิทธิ์อะไรไม่ได้เลยเหรอ
อืม
อืม
เพราะว่าเด็กมันเป็นขนาดนี้เพราะวันที่เขามาสอบปากคำเขาก็เอาเด็กมาด้วยแล้วก็มาเปิดตัวร่างกายของเด็กดู
อือฮึ อืม
อืม
ค่ะ
อืม แล้วรอบล่าสุดที่น้องเข้าโรงพยาบาลเนี่ยเพราะอะไร น้องมีอาการยังไง
เขาบอกว่าน้องมีอาการอ้วก
อืม
อืม
แล้วก็ซึมแล้วก็ตัวเขียว
อืม
แค่นั้น
อืมแล้วแขนหักด้วยใช่ไหม
แขนหักนี่เขาหักมาหลายวันแล้วก่อนที่น้องจะเข้าโรงพยาบาล
อ่า แล้วซี่โครงหักล่ะ
ซี่โครงหักน่าจะครั้งหลังล่าสุดนี้
อ่า
เพราะย่ารู้มาครั้งหลังล่าสุดน้องนอนโรงพยาบาลได้ประมาณ3 วันหมอถึงฟันธงว่าน้องถูกทำร้าย
อืม
อืม
ข้าราชการที่ติดต่อมาบอกว่าให้ถอนแจ้งความนี่เขาเป็นใครยังไงครับ
เราไม่ทราบว่าเขาเป็นใครแต่เขานั่งอยู่ด้วยกันเขาอ้างเฉยๆ
เขาอ้างว่า นั่งอยู่กับใครครับ
นั่งอยู่กับฝ่ายพ่อและแม่
ฝ่ายพ่อและแม่อา
ฝ่ายต
อืม
าของเขา
หลังมาแจ้งความได้กี่วันนะคะคนนั้นถึงมาหาเราว่าให้ถอนแจ้ง
ก็
อ๋อไม่ใช่ค่ะคือที่เขาบอกให้ถอนแจ้งความอะค่ะคือครั้งล่าสุดที่ไปเยี่ยมน้อง
ความ
อา
ที่เขาบอกว่าน้องรักษาต่อไม่ได้เพราะว่าติดคดีความ
อืม
เอออันนั้นเขาเลยบอกเนี่ยเขาทำงาน
อืม
ให้ไปถอน
ข้าราชการกันหมดเลยนะเออให้ไปถอนแจ้งความเพราะเสียทั้งภาพพจน์ด้วย
อืม อืม
อืม
หมายถึงว่าตัวย่าตัวพ่อเลี้ยงทำงานราชการ
ใช่ค่ะฝั่งพ่อเลี้ยงเขาฝั่งแม่เขาอะค่ะ
อ๋อเป็นญาติ
อ่า
ทำงานข้าราชการ
อ๋อ
อืมอืม
โอเค
อ่า
ไปต่อไหมของเรา โอเคพี่กันอะเดี๋ยวพาไป
อ่า อ่า
แจ้งความ
อ่าอ้างว่าเป็นญาติใช่ไหม
ย่ามาแจ้งความเมื่อไหร่
ย่ามาแจ้งความวันที่13 กันยาค่ะ
น้องเข้าโรงพยาบาลวันไหน
น้องเข้าโรงพยาบาลวันที่4
โอเค
กันยาครั้งแรก
สวัสดีครับพี่รบกวนเจออีกแล้วรบกวนนะรบกวน แต่พมปทุมนี่สุดยอดอยู่แล้ว สุดยอดสุดยอด
ครั้งสองแล้วค่ะ
ครั้งสองก็ เมื่อวันที่13
วันที่มาแจ้งความ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
แต่น้องไม่ได้เข้าโรงพยาบาลนะน้องไปอยู่ที่โรงเรียนคุณครูโทรมาบอกย่าว่าน้องมีอาการเขียวเยอะ ย่าก็เลยไปที่โรงเรียน ก็เลยไปเจอก็เลยมาแจ้งความ
อืม อ่ะงั้นเดี๋ยวขึ้นข้างบนอาจจะได้เอาข้อมูลข้างบนกันจ้ะไปรบกวนไปเชิญเชิญเชิญ ไป
47ค่ะ
ไป ไปจ้ะ รบกวนนะครับรบกวนทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับรบกวนนะครับ ไปเชิญจ้ะ มาเชิญ มาจ้ะเชิญเชิญเชิญ มา ย่าเดินไหวนะ อ๋อเปิดไปแล้ว โอเค มาครับรบกวน ทดลอง โทรศัพท์พี่หน่อย เดี๋ยวโทรตาม แพลวมา โอ้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยว ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะคุยข้อมูลนะครับเดี๋ยวคุย insight นะคุยกับ ทางหัวหน้า ฮัลโหล ครับทางผู้กำกับฝากใครไว้ครับผมพอดีอยู่ห้องชั้น3แล้วครับ อ๋อครับรบกวนทีนะครับ อยู่ครับครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรา คุยข้อมูล insight นะคุยกับทางท่านหัวหน้าบ้านพักเด็กนะครับแล้วก็ทางพม.แล้วก็เดี๋ยวทางท่านรองผู้กำกับเนี่ย จะมารับเรื่องแล้ววันนี้เดี๋ยวจะให้สอบปากคำเลยนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับของทางคดีนะครับซึ่งตอนนี้น้องโคม่าอยู่ที่โรงพยาบาล3 ขวบ เราต้องหาคำตอบให้ได้ว่าน้องถูกอะไร นะครับนะคืออันนี้เราก็ไม่ได้กล่าวหาใครแต่ เราต้องหาความจริงนะครับน้องไปโรงพยาบาลมาหลายครั้งแล้วใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
5 ครั้ง
สี่ค่ะ
4 ครั้ง
จะมีครั้งที่สี่อะค่ะที่ไม่ได้ไปจะเป็นแค่คลิปวิดีโอที่ครูส่งมาให้แม่
อันนี้คือถือว่า
เป็นครั้งที่ห้า
ที่เรารับรู้
ค่ะ
โอเคหนักสุดละ
ใช่
ตอนนี้ หมอเขาคิดว่ารักษากลับมาได้ใช่ไหม หรือว่า
เขาก็บอกว่าน้องยังทรงตัวอยู่อะค่ะ
อาการทรงตัวมีสติไหม
ก็เมื่อวานที่เข้าไปที่พ่อเขาเข้าไปเขาก็ยังมีสติอยู่นะคะแต่ว่า
น้องมีสติฟื้นมองหน้าได้อยู่ใช่ไหมคุณพ่อโอเค นี้โอเคอ่ะโอเคครับเดี๋ยว กลับมาอัปเดตให้นะครับเดี๋ยวอันนี้ ประมาณนี้ก่อนแล้วก็ใครที่อยากดู ของ เมื่อเช้านะครับที่ไปบุกจับกับพี่หนุ่มกรรชัยมานะครับท่านก็สามารถไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับนะโอเคเดี๋ยวสำหรับเคสนี้เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟัง นะครับโอเคจัดไปสวัสดีครับกดติดตามไว้กดติดตามไว้นะครับกดติดตามไว้เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้โอเคครับนะคนที่บอกรอขอบคุณมากเดี๋ยวกดติดตามไว้ครับเดี๋ยวจะกลับมาอัปเดตให้นะอาจจะอัปเดตเป็นคลิปเป็นอะไรเงี้ยลูกหนู ถูกกระทำอายุ9ขวบเองไม่มีใครติดต่อกลับมาส่งมาเลยดิครับ ส่งมาดิครับเพจ เนี่ยแอปฟ้ากันจอมพลังช่วยสู้เลยท่านบอกว่าลูกถูกกระทำมาส่งข่มขืนมาเลย เด็ก9ขวบถูกกระทำใช่ไหมส่งมาเดี๋ยวผมช่วยท่านส่งมาเลย นะส่งมาเลยครับส่งมาเลยส่งมาตอนนี้เลยเดี๋ยวผมช่วย นะครับเดี๋ยวผมให้ทีมงานดูนะ โอเคนะครับกดติดตามไว้โอเคเดี๋ยวประมาณนี้ก่อนนะครับ